ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคจักรวรรดิชูหวินตอนที่เจ็ดในหมู่บ้านผู้แก่งกล้าของสำนักหมื่นแมงป่อง หัวหน้าบุรุษกลางคนสีหน้าเลือดเย็นในชุดยาวหรูหราคนหนึ่งพินิจจากท่าทีนอบน้อมของผู้แก่งกล้าโดยรอบคิดว่าเขาก็คือคนที่เปล่งเสียงเมื่อคู่นี้ประมุขสูงสุดแห่งสำนักหมื่นแมงป่องเซี่ยซาน ด้านหลังของเซี่ยซานประกอบไปด้วยผู้สูงวัยทั้งหมดห้าคนที่ทำให้เซียวเหยียนรู้สึกสนใจก็คือสามในห้าคนนั้นกลับเป็นเพียงระดับจักรพรรดิที่เพิ่งบรรลุขึ้นมาหมาดๆน่าจะไม่นานมานี้เพราะเนื่องจากยังไม่สามารถควบคุมพลังที่รั่วไหลออกมาได้ส่วนอีกสองคนที่เหลือน่าจะบรรลุระดับกษัตริย์มาได้พอสมควรแล้ว และด้านหลังถัดไปก็เป็นผู้แข่งกล้าระดับกษัตริย์มีราวๆสิบกว่าคนกระบวนทัพขนาดนี้นับว่าอลังการพอสมควรเซียวอี้เซียนมองเซี่ยซานแล้วก็กล่าวว่า เซี่ยปีเหยียนเราเรียกตาเฒ่านั้นออกมาเถิดไม่เช่นนั้นวันนี้สำนักหมื่นแมงป่องคงต้องถูกนิกายพิษกลืนกินแล้ว เฮ้อเฮ้อ เทพธิดาพิษไม่เจอหน้าหนึ่งปีนับวันยิ่งเหิมเกิมลำพองสำนักหมื่นแมงป่องไม่เหมือนกลุ่มอิทธิพลเล็กๆพวกนั้นเจ้าคิดจะกลืนกินพวกเราหรือไม่กลัวจุกตายบุรุษกลางคนที่ชื่อเซี่ยซานกล่าวออกมา ส่วนเซี่ยเราคือผู้แก่งกล้าที่มีชื่อเสียงกึกก้องในจักรวรรดิชูหวินชนชั้นผู้เยาว์อย่างเจ้าใครจะท้าทายเขาคล้ายว่าคุณสมบัติยังไม่ถึงกำมังในดวงตาของเซียวอี้เซียนกับทอประกายแสงสีม่วงเทาเนื่องจากนางไม่อยากคุยให้เสียเวลาเลยทำการเรียกปานยุทธสายหนึ่งแล้วตวัดออกโจมตีไปทางกลุ่มของเซี่ยซานพอเห็นว่าเซียวอี้เซียนพอมากับไม่พูดไม่จาทำการโจมตีทันทีทำให้ตอนนี้เซี่ยซานเกิดความตื่นตะลึงขึ้นมาเหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าระดับจักรพรรดิห้าคนที่อยู่ด้านหลังทำการส่งพลังให้กับเซี่ยซานเพื่อต้านรับหนึ่งท่าโจมตีนี้ของเซียวอี้เซียนได้รับการถ่ายทอดปานยุทธจากอีกห้าคนทำให้ตอนนี้รวมตัวเซี่ยซานเข้าไปด้วยก็เท่ากับว่ามีหกคนพละกำลังปานยุทธที่เกิดจากหกคนก่อกำเนิดเป็นพลังงานปานยุทธแท่งยาวพุ่งยิงออกไปปะทะกับพลังงานที่เซียวอี้เซียนปล่อยออกมาสุดท้ายพลังงานทั้งสองก็หักล้างกันไปไม่เลวถึงกับต้านรับท่าโจมตีของข้าได้ดูท่าเพื่อต่อกรข้าสำนักหมื่นแมงป่องทุ่มเทความคิดไม่น้อยทีเดียว มองดูนะการสลายไปของพลังงานเซียวอี้เซียเนี่ยแม้จะไม่ สนใจมากมายนะครับแต่น้ำเสียงนางก็มีอาการเหน็บแนมนิดหน่อยเซี่ยซานถึงแม้ว่าจะทำตัวปกติแต่เนื่องจากการที่เขารับพลังมาจากห้าคนทำให้ตอนนี้เส้นลมปราณภายในร่างกายเริ่มเกิดอาการปวดบวมขึ้นมาเพราะยังไงซะพวกเขาเองก็ไม่ใช่สามผู้เฒ่ามู่หลันที่มีเคล็ดวิชาไตอสูรทมิฬสามารถถ่ายเทปานยุทธไปให้อีกคนหนึ่งได้การที่ส่งปานยุทธมาให้แบบนี้โอกาสที่ทำให้ผู้รับเกิดอาการเนี่ยเส้นลมปราณระเบิดก็มีสูงดังนั้นถ้าโจรท่าโจมตีของเซียวอี้เซียนอีกครั้งเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บหนักก็ได้แต่ข้าบอกแล้วหากเซียปี้เหยียนไม่ออกมาสำนักหมื่นแมงป่องยากพ้นหายนะไปได้ หลังจากนั้นเซียวอี้เซียนทำการสลับท่ามือ น้ำพุพิษพันมายาหลังจากสิ้นเสียงพวยแสงที่เปรียบเหมือนกับน้ำพิษก็พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของเซียวอี้เซียนและทำการโจมตีไปหาเซียซานอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเปรียบเสมือนกับฝนพิรุณที่โปรยปลายลงมาพอเห็นท่าโจมตีที่เซียวอี้เซียนปล่อยออกมาทางด้านของพวกเซียซานก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาพลังดังกล่าวนั้นช่างน่ากลัวเสียนี่กระไรถึงขนาดที่ว่าเพียงท่าโจมตีเดียวสามารถจัดการกับระดับกษัตริย์หนึ่งคนได้ และนี่ก็คือพลังของระดับบรรพบุรุษที่ไม่สามารถดูถูกได้ขณะที่พวกเซียซานพบเจอกับท่าโจมตีสุดแกร่งปานนี้พวกเซียซานกลับไม่มีอาการแตกตื่นแม้แต่น้อยในขณะที่ท่าโจมตีของเซียวอี้เซียนกำลังจะถึงพวกเขากลับปรากฏเงาร่างชราสายหนึ่งที่ลงมาจากหมอกสีเขียวและใช้ไม้บรรทัดกระแทกไปที่พื้นปล่อยพลังออกมาสร้างเป็นม่านเกาะกำบังเอาไว้กว่าร้อยฟุตปกป้องเซียซานและผู้แก่งกล้าที่อยู่ด้านหลังเขาหลังจากนั้นปานยุทธที่ทรงพลังของเซียวอี้เซียนก็พุ่งโจมตีเปรียบเหมือนกับท่าหยาดพิรุณที่กระหน่ำเทลงมาจนเกิดเสียงฉี่ภายใต้การกระหน่ำโจมตีของหยาดพิรุณที่มาอย่างไม่รู้จบแต่ม่านกำบังดังกล่าวกลับมีเพียงแค่กระเพื่อมเป็นครั้งคราวดูเหมือนว่าม่านนี้จะทนได้ไม่นานแต่กลับสามารถทนการโจมตีของเซียวอี้เซียนเอาไว้ได้การกระหน่ำโจมตีดำเนินอยู่พักหนึ่งหลังจากนั้นก็เริ่มอ่อนกำลังไปส่วนม่านแสงก็เริ่มจางลงไปจนสามารถเห็นผู้สูงวัยผมขาวหลังค่อมคนหนึ่งได้ผู้สูงวัยท่านนี้แต่งชุดด้วยชุดธรรมดาสามัญในมือกับกุมไม้บรรทัดที่บนหัวมีตะขาบตัวหนึ่งแต่ดวงตาที่จ้องมองกับคมกล้าเหมือนกับคนวัยกลางคน สามารถมองทะลุได้ทุกสิ่ง แต่ลักษณะโดยรวมไม่ได้ต่างอะไรกับชายชราคนหนึ่งที่กำลังจะเข้าโลงผู้สูงวัยท่านนี้ถึงแม้ว่าจะดูธรรมดาแต่พอเขาปรากฏกายออกมาก็ทำให้คนจากทั้งสองนิกายเกิดความแตกตื่นขึ้นมาทางด้านฝั่งของสำนักหมื่นแมงป่องเหล่าบรรดาพวกนั้นก้มกายคารวะเทิดทูนเขาเปรียบเสมือนบรรพบุรุษ ส่วนทางด้านฝั่งของนิกายพิษกับแตกตื่นลนลานเนื่องจากว่าผู้แก่งกล้าท่านนี้เป็นผู้แก่งกล้าเรืองนามที่มีชื่อเสียงมานานหลายปีแล้วถึงแม้จะเป็นเซียวอี้เซียนก็ไม่กล้าสบประมาทคนผู้นี้พอเห็นเซียปี้เหยียนปรากฏกายออกมาเซียวเหยียนก็เอ่ยถามเหมยตูซ่าว่าคนผู้นี้คงเป็นเซียปี้เหยียนผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษของสำนักหมื่นแมงป่องกะมัง ใช่เป็นเขานั่นเอง นึกไม่ถึงตาแก่นี่ถึงกับเก็บงำกลิ่นอายได้ถึงขั้นนี้ท่าทางหลายปีที่ผ่านมามิได้เสียเวลาสูญเปล่าจริงๆจากที่จับสัมผัสดูน่าจะบรรลุระดับบรรพบุรุษห้าดาวแล้วเหมยตูซ่าพูดออกมาหลังจากวิเคราะห์พอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนสีหน้าก็เปลี่ยนไปเพราะเนื่องจากว่าปีนั้นหยุนซานอย่างเก่งก็แค่ระดับบรรพบุรุษสามดาวแต่เซียปี้เหยียนผู้นี้กลับมีระดับพละกำลังเทียบเท่ากับเหมยตูซ่า หลายปีที่ผ่านมานี้คนที่มีพลังฝีมือสูงสุดเท่าที่เสี่ยวเหยียนจะเคยเจอมาก็มีผู้พิทักษ์กฎอูหลังจากกลืนกินวิญญาณหยุนซานเข้าไป ลองลงมาก็เป็นเหยาเฉินที่ฟื้นฟูได้เฉพาะพลังจิตวิญญาณเหมยตูซ่าและก็เซียวอี้เซียนและคนสุดท้ายก็คือเซียปี้เหยียนผู้นี้ที่เขามองว่าระดับพลังฝีมือค่อนข้างจะจัดอยู่ในระดับที่สูงได้ หลังจากพลังฝีมือบรรลุถึงระดับบรรพบุรุษแล้วการจะเลื่อนพลังแต่ละหนึ่งดาวค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เหนื่อยยากอย่างมากสังเกตดูจากเซียวเหยียนที่ต้องใช้พละกำลังเกือบทั้งหมดในการต่อกรกับระดับบรรพบุรุษคนหนึ่งถึงแม้ว่าเขาจะใช้ท่าไม้ตายออกไปทั้งหมดแต่โอกาสที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงแก่ชีวิตโอกาสนั้นก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดีรอให้เรื่องนี้เสร็จสิ้นต้องเริ่มเสาะหาไฟพิเศษชนิดใหม่มาเพิ่มพลังฝีมือได้แล้วไม่เช่นนั้นต่อสู้กับระดับบรรพบุรุษเมื่อไหร่ต้องทุ่มหมดตัวเช่นกันกับไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีพอคุณคิดถึงตรงนี้เสี่ยวเหยียนเองก็ตัดสินใจแน่วแน่ใครจะช่วยเหยาเฉินกับท่านพ่อออกมา และได้อยู่กับควินเอ๋ยอย่างราบรื่นจำเป็นจะต้องมีพลังฝีมือที่มากกว่านี้ แน่นอนว่าสำหรับคนอื่นในการเลื่อนระดับชั้นเป็นอะไรที่ยากลำบากอย่างมากแต่สำหรับเสี่ยวเหยียนของเราแตกต่างไปนิดหน่อยเพราะเนื่องจากว่าเสี่ยวเหยียนมีเคล็ดวิชาเผาไหม้เพียงส่อหาไฟวิเศษมาได้และกลืนกินมันระดับพลังจะก้าวกระโดดมากกว่าคนปกติแต่วิธีการดังกล่าวก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างแน่นอนว่าการจะเพิ่มระดับพลังให้กับตนเอง ย่อมมีความเสี่ยงเสมอไม่ว่าด้านใดก็ตามหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะต้องเลื่อนระดับชั้นให้ได้นี่คือความกระหายอยากในพลัง คนหนุ่มสาวมักอวดดีเสมอ ปีนั้นเหล่าผู้เฒ่าผาดโผนทั่วจักรวรรดิชูหวินเจ้ายังเล่นดินเล่นทรายอยู่ที่ใดไม่รู้เลยต่อให้ทุกวันนี้คลื่นลูกหลังซัดคลื่นลูกหน้าแต่อย่างน้อยที่สุดเหล่าผู้เฒ่ายังไม่เคยถูกใครซัดตายสักคนหนึ่งศึกคานั้นเจ้ากวาดล้างกลุ่มอิทธิพลส่วนใหญ่ในจักรวรรดิชูหวินได้อย่างไม่น่าเชื่อดูท่าฝีมือไม่ธรรมดาแต่เช่นนี้ยิ่งดีมีนิกายพิษแห่งนี้ข้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขอเพียงกระจัดเจ้าได้นิกายพิษก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักหมื่นแมงป่องโดยปริยายคิดกลืนกินนิกายพิษของข้าต้องดูว่าเจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอหรือไม่ดวงตาเซียวอี้เซียนประกายแสงเย็นละเยือก ห้าผู้อาวุโสนิกายพิษตั้งค่ายกลเซียปี้เหยียนมอบให้ข้าขอรับได้ยินคำบัญชาของเซียวอี้เซียนอูหยาและเหล่าบรรดาผู้โสอีกห้าคนก็กระจายตัวกันเป็นรูปค่ายกลหลังจากนั้นก็ประสานฝ่ามือเข้าด้วยกันเหมือนกับการรวมพลังแต่ในขณะที่เซียวอี้เซียนจ้องมองเซียปี้เหยียนสิ่งที่นางได้เห็นก็คือรอยยิ้มเย้ยหยันที่มาจากมุมปากของเขาขณะที่เซียวอี้เซียนขมวดคิ้วในตอนนั้นอูหยากับส่งสายตาพิฆาตแต่สายตาดังกล่าวไม่ได้ส่งไปให้เซียปี้เหยียนกลับส่งไปให้เซียวอี้เซียนที่ตอนนี้หันหลังให้กับตนเองหลังจากนั้นก็รวมพลังจากเหล่าบรรดาห้าผู้อาวุโสและโจมตีไปที่เซียวอี้เซียนในจังหวะที่คนของนิกายพิษตกตะลึงรวมไปถึงเซียวอี้เซียนเองก็ด้วยหนึ่งท่าโจมตีที่ผนึกขึ้นมาจากห้าคนก็บรรลุถึงเป้าหมายในบันดลในจังหวะนั้นกลับมีเงาดำสายหนึ่งโผล่ขึ้นมาด้านหลังของเซียวอี้เซียนและทำการใช้เปลวเพลิงสีเขียวปะทะกับหนึ่งท่าโจมตีที่ผนึกขึ้นมาจากห้าคนนั้นปานยุทธอันล้ำค่าลึกล้ำกระทะกันทำให้เกิดแสงกระจายไปทั่วบริเวณ เฮ้อเฮ้อคิดไม่ถึงหนอนบ่อนไส้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแต่มีถึงห้าตัวกลอุบายสุนัขแว้งกัดเจ้าของนี้นับว่ากัดได้จมเขี้ยวจริงๆเงาดำถูกสะเทือนถอยหนึ่งก้าวก่อนแคนหัวเราะกล่าว หนึ่งท่าโจมตีรับหลังโดนสกัดสีหน้าพวกอูหยาห้าคนเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์สุดขีดโดยเฉพาะไม่เห็นโฉมหน้าของผู้สกัดถนัดตาโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบครับ